รีวิวบาล์มน้ำหอม PARMAYARD กันค่ะทุกคนเป็นน้ำหอมที่มาในรูปแบบบาล์มแล้วก็เป็นแท่งที่พกพาสะดวกมาก แล้วก็แพ็กเกจคือน่ารักมากนะคะ ใครที่เป็นสาวไม่มั่นใจในตัวเองอยากให้ลองตัวนี้คือกลิ่นดีมากกลิ่นหอมติดทนเลย แล้วก็พกพาสะดวกสุดๆ และกลิ่นแรกนะคะจะเป็นกลิ่น Forest Talk ค่ะทุกคนที่ใช้ความรู้สึกแบบสงบชวนหลงใหลแล้วก็มีความผ่อนคลายอบอุ่นนิดนึงอะไรประมาณนี้ แล้วก็กลิ่นต่อมานะคะจะเป็นกลิ่น East Sunday นะคะ จะเป็น feel แบบว่าแสงแดดยามเช้าให้ความรู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่าในการตื่นเริ่มต้นใหม่เลยทุกเช้า feel อย่างนั้นเลย feel แรกแย้มในยามเช้าทุกคน ใครที่ตอนเช้านะคะขี้เกียจเหมือนดิฉันให้ลองทากลิ่นนี้ดูทุกคนสดชื่นมาก และกลิ่นสุดท้ายนะคะที่ได้มาจะเป็นกลิ่น Brunch นะคะ ที่จะให้ความหวานนุ่มนวลแบบหรูหรานิดนึง แล้วกลิ่นนี้แบบพอดมไปใช่ปะมันสดชื่นมาก ตัวแท่งบาล์มก็คือให้มาเยอะมากนะคะ ทุกคนใช้ได้แบบยาวๆเลย และกลิ่นที่ได้เข้ารอบในวันนี้ที่จะออกไปข้างนอกก็คือกลิ่น Forest Talk นั่นเองนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเนื้อบาล์มทาง่ายมากๆนะคะ แบบลื่นมากทุกคน แล้วส่วนตัวนุ่นชอบแบบน้ำหอมบาล์มมากๆเลยมันพกพาสะดวกแล้วมันก็ทาง่ายมาก แบบแป๊บเดียวมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทั่วถึงแล้วมันไม่ต้องแบบอุ้ยมีอะไรฟุ้งกระจายทุกคนดีมาก ใครที่ชอบใช้น้ำหอมหรือแบบชอบพกน้ำหอมติดกระเป๋าอยากให้ลองของ PARMAYARD เลยทุกคนดีมาก ส่วนพิกัดนะคะนุ่นปักไว้ที่ตะกร้าในคลิปให้แล้วนะคะ ทุกคนก็ไปลองกดมาใช้กันได้นะคะ